สวัสดีค่ะ สวัสดีกันกับช่องแม่เก๋เกษตรบ้านสวนจ้า พามาเลี้ยงงัวใส่ป่ามันค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ แนมไปทางใดก็มีแต่หญ้าอ้อยต้อยป่ามันแนวใดเนาะค่ะ ปลูกแล้วมันบ่เกิดค่ะพี่น้องค่ะ เจ้าของเนาะค่ะ เจ้าของไฮ่มันไฮ่นี่เพิ่นก็เลยไปบอกแม่เก๋ว่าเอางัวไปล่ามใส่แหน่ ถ้าสิไถทิ้งหรือว่าไถกลบก็เสียดายหญ้าเนาะค่ะ หญ้ากับแก่กำลังงามอ้วนรัวดีดีค่ะ ถืกฝนมาเนาะค่ะ เบิ่งยอดกะกำลังป่ง ถ้าแม่นว่าเฮาไปหลกเอามาให้งัวมันก็หลกบ่ได้ดอกจ้า เพราะว่าหญ้ามันอ่อนเนาะค่ะ เวลาดึงขึ้นมานี่ฮากมันก็บ่ขึ้น ขึ้นมาแต่ยอดนั่นล่ะค่ะ เพิ่นก็เลยให้เอางัวนี่ล่ะค่ะมาล่ามใส่ เสียดายหญ้า อย่างน้อยๆก็ให้งัวได้กินแล้วก็ได้ขี้ใส่ไฮ่มันเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พอดีเป็นความโชคดีของงัวคอกแม่เก๋จ้า อยู่ใกล้ๆบ่ได้ไกลเนาะค่ะ ไล่มาทางมาก็บ่ได้ลำบาก ก็เลยได้ไล่มาใส่ป่ามันเพิ่นนี่ล่ะจ้า มื้อนี้ก็บ่ได้ล่ามงัวเนาะค่ะ ปล่อยงัวย่างกินไปเลยจ้า เพราะว่าหญ้าเขียวแบบนี้มันคือสิบ่ไปทางไหนติเนาะค่ะ พ่อสาลีก็อยู่สวนฝั่งทางพุ้น แม่เก๋ก็อยู่สวนฝั่งทางพี้ค่ะพี่น้อง ลัดไว้บ่ให้ไปใกล้มันเพิ่นเนาะค่ะ มันอยู่ข้างๆนั่นค่ะ มันก็ใหญ่แล้วเนาะค่ะ งัวนี่ถึงสิมีหญ้าหลายปานใด ถ้าเพิ่นอิ่มแล้วย่างเลาะกันก็สิชวนกันเข้าป่ามันเด้อค่ะ เท่าที่ซอมเบิ่งแต่ละโตเนาะค่ะ ตอนนี้ก็กำลังพากันออกคอกมาใหม่ๆ ก็ดุดกินเลยค่ะ บ่ได้แนมเบิ่งตัวอื่นเนาะค่ะ ต่างเห็นหญ้าเขียวๆก็ย่างเลือกกิน ย่ำแน่กินแน่นั่นล่ะค่ะ มื้อนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะคะ คงจะบ่มีฝน ก็เลยได้พากันไล่งัวมาเบิดคอกนั่นล่ะค่ะ เห็นงัวมีหญ้ากินแบบนี้แล้วเนาะค่ะ คนเลี้ยงก็มีความสุขไปนำจ้า เบิ่งค่ะ มีความสุขในการนั่งเบิ่งงัวเล็มหญ้าค่ะพี่น้อง หญ้าก็อ่อนๆเนาะค่ะ ถามว่ากินไปแบบนี้แล้วงัวสิขี้แหลวบ่ ถามว่ามันก็ ถ้าบางโตบ่กินเฟียงมันก็สิขี้แหลวเป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะ แต่เฮาก็ต้องคอยสังเกตอาการงัวของเฮานั่นล่ะค่ะ ช่วงนี้เนาะค่ะ เฮาก็สิเลือกหญ้าบ่ได้เนาะค่ะ มีจั่งใดเฮาก็ต้องกินไป แล้วก็เข้าคอกไปนี่ก็คือจะต้องให้กินเฟียงอยู่เด้อค่ะ เพราะว่าเพื่อป้องกันงัวท้องเสียเนาะค่ะ หญ้ามันอ่อนหลายงัวก็เสี่ยงกับที่อาจจะเกิดท้องเสียได้เนาะค่ะ แต่มันก็บ่เป็นทุกโตดอกค่ะ เฮาก็คอยซอมเบิ่งงัวเจ้าของเนาะค่ะ ว่าแต่ไปทางใดเห็นหญ้างามๆ อัวรัวแบบนี้แล้วก็อดคิดฮอดงัวบ่ได้ดอกค่ะ วิถีคนเลี้ยงงัวเนาะค่ะ ขอแต่มีพื้นที่ให้งัว ให้งัวได้ย่างได้เล็มแบบนี้ คนเลี้ยงงัวมันก็มีความสุขในการเลี้ยงงัวในทุกๆ มื้อแล้วล่ะค่ะ สำหรับไฮ่มันไฮ่นี้เนาะค่ะ เพิ่นให้เวลาเล็ม 2 มื้อจ้า เพิ่นว่าเล็มให้มันแปนเลยเด้อ เพิ่นว่า มันแปนบ่ได้ดอกค่ะ หญ้ามันหลายแฮงเนาะค่ะ จำนวนงัวก็บ่ได้หลายคักปานนั้นค่ะพี่น้อง เล็มเอาส่ำที่เล็มได้นั่นล่ะค่ะ เพิ่นก็สิฟ้าวไถปลูกมันเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็คือว่านั่นล่ะค่ะ ฝนหลั่งลงมาให้แล้วดินมันซุ่ม เพิ่นก็อยากปลูกมันเพิ่นเนาะค่ะ หลังจากที่ปลูกไปแล้วรอบหนึ่งมันบ่ใหญ่บ่ยืน เพราะด้วยสภาพอากาศที่มันร้อนแฮงเนาะค่ะ มันก็เลยตายเบิดเลยค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับการปลูกมันเนาะค่ะ รอบนี้เพิ่นก็เลยว่า เอ้า สู้กันใหม่ค่ะพี่น้อง บ่ว่าแต่สิเฮ็ดอาชีพอิหยังก็แล้วแต่เนาะค่ะ การปลูกมันหรือว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดภู การเลี้ยงงัวมันก็มีต้นทุนคือกันเบิดนั่นล่ะจ้า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝนอย่างเต็มตัวแล้วล่ะจ้า การเลี้ยงงัวก็จะเป็นเรื่องง่ายเนาะค่ะ สำหรับคนเลี้ยงงัวเฮา เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกมาให้หญ้าอยู่ไสก็โป่งเขียวไวเนาะค่ะ มันก็เลยพอมีหญ้าให้งัวได้กินแบบนี้ล่ะค่ะ แต่เฮาอย่าลืมเด้อจ้า งัวมีหญ้ากินดีๆ แบบนี้ก็อย่าลืมถ่ายพยาธิให้งัวเด้อค่ะ เพราะว่าพยาธินี่ก็สิมากับหญ้าเนาะค่ะ พื้นดินมันเปียกๆ ฝนตกลงมาใส่พยาธิก็สิหลายแหน่จักหน่อย เฮาก็ต้องเบิ่งงัวเฮา เบิ่งแยงดีๆ เด้อค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืมถ่ายพยาธิให้งัวในช่วงฤดูฝนเนาะค่ะ เพราะว่าบางเทื่อพยาธิมันก็บ่แม่นว่ามีแค่พยาธิเด้อค่ะ มันอาจสิมีโรคตามมาก็ได้จ้า สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แม่เก๋ก็จะขอฝากพี่น้องเนาะค่ะ กดติดตามแม่เก๋เกษตรบ้านสวน กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ ของแม่เก๋ไว้แน่เด้อจ้า สิพามาเลี้ยงงัวแบบนี้ล่ะค่ะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นของคนเลี้ยงงัวเนาะค่ะ กดติดตามแม่เก๋ไว้ เผื่อมีข่าวสารอัปเดตใหม่ๆ แม่เก๋สิมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งอีกคือเก่านั่นล่ะค่ะ ว่าแม่เก๋เฮ็ดจั่งใด เลี้ยงงัวแบบใดอยู่เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่เก๋ก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวจั่งมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า